สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหมกเห็ดนะครับ ได้ ได้เห็ดมา ไม่รู้จะทำอะไรกินห่อหมก ห่อหมกเห็ดใส่หมูครับ ใส่หมูสามชั้น มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ครับเครื่องปรุงเราก็จะมีพริกแกง ข้าวเบือ ชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำกะทิครับ ใส่น้ำกะทิลงไปครับ ใส่น้ำกะทิลงไปเพิ่มครับ น่าจะไม่พอประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองคนดูกัน เราปรุงเครื่องไว้ในนี้เลยนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป พอ คนเข้ากันแล้วเราก็เอาเห็ดกับหมูลงนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ล้างแล้วแล้วพี่น้อง เห็ดกับหมูลงเลย หมกเห็ดกับนี้ หมกเห็ดใส่หมู ใส่เลยใส่ให้หมดครับ พอเราใส่เห็ดกับหมูเสร็จแล้วเราก็คนครับทีนี้ คนน้ำขึ้นมาหน่อย คนให้เข้ากัน นัวไม่นัวอยู่ที่เราปรุงครับแล้วแต่ชอบเลยครับเค็มมากหรือเค็มน้อยเผ็ดหรือไม่เผ็ดครับ คนเข้ากันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่น้ำปลาเพิ่มความนัวสักหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ขี้ตูลงไปครับ ใบขี้ตู เพิ่มความหอมครับหลังจากปรุงเครื่องเครื่องปรุงเข้ากันเรียบร้อยครับเพิ่มความนัวแล้วก็ ตักใส่เลย หมกพอดีพอดีครับ หมกใหญ่ นี่ครับตอนนี้ได้ห้าหมกละ หมกน้อยๆครับ น่ารักน่ารัก หมก ห่อไม่ได้ห่อห่อไม่สวยเท่าไหร่ครับนี่เหลืออีกประมาณนี้ เดี๋ยวห่อให้เสร็จนะครับ นี่ครับ สิบหมกผ่านไปแล้ว ได้สิบหมกแล้วครับ นี่หมกที่สิบเอ็ด สิบสามหมก ประมาณนี้ครับนี่เราติดตาม ตอนนี้เราใส่ ซึ้งไว้แล้วครับเดี๋ยวรออีกประมาณสักสองชั่วโมงครับ รอถ่านลงเตานี้ก็ เดี๋ยวเรามาทำเปิดดูกันชิมกันว่า จะผ่านไหมครับ สำหรับหมกเห็ดโคนวันนี้ ทำครั้งแรกครับ นี่เสร็จแล้วครับ สำหรับหมกเห็ดโคนโอ้โหควันร้อน ดูครับ